สิ่งนี้เป็นร่องรอยจากพฤติกรรมการแบ่งปันความชอบบนโลกออนไลน์ และสิ่งนี้อาจกลายเป็นประวัติที่ถูกบันทึกและขุดคุ้ยจากบุคคลอื่นได้ทุกเมื่อโดยไม่รู้ตัว มาร่วมไขคำตอบสร้างความเข้าใจเสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ Keyword เปิดโลกคำศัพท์รับมือภัยไซเบอร์ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้นคุณผู้ชมพอจะทายคำศัพท์ปริศนาที่ขึ้นอยู่บนจอนี้ได้ไหมครับ ตัวอักษรที่กำลังสลับกันอยู่นี้มาจากคำว่าอะไร ได้คำตอบแล้วใช่คำเดียวกับเราหรือไม่ เรามาฟังเฉลยกัน คำนี้คือ DIGITAL DUST
เริ่มต้นจากคำว่า dust ก่อนละกัน คำว่า dust นี่ก็คือฝุ่น อันนี้ทุกคนคงทราบดี ก็หมายถึงของอะไรเล็กๆน้อยๆนะที่ปกติสายตาเราอาจจะมองไม่เห็น แต่คำว่า digital dust ก็คือพฤติกรรมของเราที่อยู่ในโลกดิจิทัลที่บางครั้งเนี่ยเราไม่ได้นึกถึงมัน แต่ว่าไอ้ทุกอย่างที่เรากระทำไว้ในโลกไซเบอร์หรือโลกดิจิทัลนะครับ มันจะถูกบันทึกไว้หมดเลย อย่างเช่น เรื่องของอะไรที่เราเคยแสดงความคิดเห็นไว้นานแล้ว หรือว่าในเรื่องของการใช้งานมือถือ การใช้งานอะไรต่างๆของเรานะครับ ที่เรานึกว่าจะไม่มีใครรู้เนี่ย แต่สุดท้ายเนี่ยมันจะทิ้งร่องรอย ทิ้งอะไรบางอย่างเอาไว้ ที่คนอาจจะไปดูเพิ่มเติม แล้วก็ศึกษารวบรวมมันเพิ่มมาแปลความเกี่ยวกับพฤติกรรมต่างๆของเราได้ คือจริงๆแล้ว Digital Dust เนี่ยมันก็คือทุกอย่างที่เราทำในโลกออนไลน์เนี่ยบางครั้งเรารู้สึกว่าทำไปแล้วเราปิดโปรแกรมแล้วจะไม่มีใครรู้ แต่ว่าทุกอย่างจะบันทึกไว้หมด ยกตัวอย่างเช่น ทั้งในแง่ของการแสดงความคิดเห็นเนี่ยเรื่องบางเรื่องเนี่ยเมื่อตอนที่เราอยู่ในวัยหนึ่งเราอาจจะรู้สึกแบบหนึ่งเราก็โพสต์แบบนั้นเอาไว้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไปย้อนเมื่อ ห้า ปี สิบ ปี เพราะเรากลายมาเป็นนักการเมือง เขาก็อาจจะไปเจอข้อความความคิดเห็นอะไรต่างๆ ซึ่งเราได้ลืมมันไปแล้ว มันไม่ได้มีความหมายกับเราเนี่ยแล้วก็เอาย้อนกลับมาโจมตีเรานะครับหรือมาสร้างความเสียหายกับชื่อเสียงเรา หรือบางทีอย่างเรื่องง่ายๆครับการเข้าไปดูเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสมเนี่ยหลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กรเนี่ยก็ไม่อยากให้คนมีพฤติกรรมในประเภทนั้น แล้วบางครั้งเวลาเราดูหน้าเว็บตรงนั้น เรา search หาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันมีระบบที่สามารถเก็บสิ่งเหล่านั้นเอาไว้ได้ มันจะมีระบบคอมพิวเตอร์ที่ช่วยจดจำไว้ให้ได้ ในส่วนนี้ครับมันก็เลยเป็นส่วนที่เราจะต้องระวังเช่นกัน
และอาจารย์ได้ฝากเตือนรวมถึงแนะนำการป้องกันผลกระทบแง่ลบจาก Digital Dust ไว้
ตัวเว็บเบราว์เซอร์บางอันมันจะมีโหมดที่เรียกว่า incognito mode แปลว่าในโหมดนี้ครับคนเราไปดูไปทำอะไรเนี่ยมันจะไม่เก็บร่องรอย ไม่เก็บบันทึกเอาไว้ เพราะมันจะมีการอำพรางอะไรบางอย่างของเราเองได้ แต่ว่าถ้าเป็นโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มเนี่ยยากมาก เพราะว่าเขาหารายได้จากสิ่งเหล่านี้ เขาหารายได้จากการที่เขาจะโฆษณาในสิ่งที่เราต้องการ ฉะนั้นบางเรื่องเราป้องกันตัวเองได้เพื่อไม่ทิ้งร่องรอย บางเรื่องไม่มีทางหลีกเลี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นในเวลาที่ เราจะใช้งานในเรื่องของโลกโซเชียลมีเดียหรือว่าโลกไซเบอร์เลยเนี่ยนะครับมันก็เลยต้องมีความระมัดระวังตรงนี้ ถ้าอะไรที่เราทำแล้วเราคิดว่าไม่ควรให้คนอื่นมารู้นะครับสมมุติเราใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ร่วมกันกับคนอื่น สิ่งที่เราเคย search เคยค้นหาที่เราคิดว่าไม่อยากให้คนอื่นรู้ เราก็ต้องรู้จักวิธีเคลียร์ browser history หรือเคลียร์ประวัติการ search อย่างนี้เป็นต้น แม้กระทั่งเครื่องส่วนตัวเรา เราก็ต้องระมัดระวังว่าอย่าให้ตกอยู่ในมือของคนที่เราไม่ต้องการ จะต้องมีการ set PIN code set password ก่อนจะเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้ เพื่อจะได้ปกป้องความเป็นส่วนตัวของเรา ต้องระมัดระวังในเรื่องของสิ่งที่เราแสดงออก รูปที่เราเคยถ่ายคนนี้ตอนหลังเรายุติความสัมพันธ์ไว้แล้ว ถ้าเรายังลบไม่หมดคนใหม่มาจะคิดยังไงกับเรา หรือแม้กระทั่งการแสดงความคิดเห็น พวกนี้เนี่ยถ้าเกิดมันบ่งชี้มาถึงตัวเราได้ แล้วเราจะไม่สบายใจ ก็ต้องย้อนกลับมาที่ความประพฤติของตัวเราเองว่าต้องเลือกในการที่จะทำอะไรแล้วในอนาคตเราจะไม่เสียใจ การเลือกเทคโนโลยี เพื่อที่เราจะได้มีอิสระเสรีในโลกไซเบอร์ แล้วไม่มีการทิ้ง digital dust เอาไว้ แล้วมันจะมาส่งผลกระทบกับเราต่อไปในอนาคต
ในยุคปัจจุบันชีวิตประจำวันถูกเชื่อมโยงเข้ากับโลกออนไลน์อย่างกลมกลืน โดยที่ไม่ได้คาดคิดว่าสิ่งต่างๆที่ทำบนโลกออนไลน์นั้นได้ทิ้งร่องรอยต่างๆเอาไว้ ซึ่งอาจส่งผลกระทบได้ทั้งแง่บวกและแง่ลบ ดังนั้นทางที่ดีในการป้องกันความเสี่ยง เราจึงควรตระหนักระมัดระวังในการใช้โซเชียลมีเดียต่างๆ และไม่ควรเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวเกินกว่าที่จำเป็นนะครับ ครั้งต่อไปอยากให้เราไขคำตอบคำว่าอะไร ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ และมาร่วมสร้างความเข้าใจเสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ Keyword เปิดโลกคำศัพท์รับมือภัยไซเบอร์จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ สังคมจะวุ่นวาย ถ้าไม่ตรวจสอบข่าวสารที่ได้รับมาก่อนที่จะแชร์นะครับ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม